ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แอปเซเปโตนะวันนี้เราก็ จะมาสอนวิธีการรับ ชุดปีกนกฟรีๆกันเลยเนาะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะแต่เราขอเรียกว่าชุดปีกนกนะทุกคนเพราะมันก็คือแบบสวยมากๆเลยแล้วราคาแบบ ห้าสิบเซมทุกคน ฟรีด้วยนะทุกคนเราไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ ก็วิธีการ รับก็ ถ้าทุกคนอยากรับนะ อย่างแรกก็คือ หนึ่ง กดไลค์คลิปนี้ สอง กดติดตาม สาม ก็คือกดคอมเมนต์นะคะ ว่าทุกคนได้จริงหรือเปล่านะ อย่างแรกนะกดเข้าไปที่คลังตรงนี้นะคลังตรงนี้นะ อ่ามันจะมานี้หน้านี้นะทุกคน อุ้ย <laughs> มันจะมานี้หน้านี้นะทุกคนแบบนี้ อ่าแล้วเรากดเข้าไปที่คำว่าคลังของขวัญ นี่นะแล้วเราก็กดรับเลยนะทุกคนนี่ ไอเทมแสดงความยินดีกับสมาชิก สามล้านคนนะนี่เลยนะทุกคน กดรับไปเลยนะ อ่าโอเคทุกคนคลิปสอนรับของฟรี วันนี้นะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะทุกคนถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน นะเราจะมาแจก เจ็ดเซมหนึ่งคนด้วยกันนะทุกคนก็ โอเคนะทุกคน ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน นะทุกคน ใครไม่ได้ดูคลิปนี้รีบดูคลิปนี้นะ ท้ายคลิปมีอะไรด้วยนะก็คือแจกเซมเจ็ดเซมนั่นเองนะทุกคนหนึ่งคนเท่านั้นนะ สำหรับ ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะ ตอนนี้หกร้อยสามสิบเอ้ยหกร้อยสามสิบกว่าคนนะ ก็คือให้ถึง หนึ่งพัน ก่อนเดี๋ยวเราจะมาแจกของกันนะ ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้เราไปแล้วนะ ใครที่อยากได้วิธีการรับฟรีๆก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย